สวัสดีครับ นี่คือ STORY 3 MINUTE เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และถ้าหากท่านชื่นชอบ ฝากกดติดตาม Football Tier 7 ด้วยครับ ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูเริ่มต้นขึ้น แต่แน่นอนว่าการฟื้นฟูเหล่านี้มันต้องใช้เวลา บัสบี้ก็ไม่ลืมที่จะต้องแก้ปัญหาในระยะสั้นก่อน ในฤดูกาลปี 1958-1959 บัสบี้ดึงตัวอัลเบิร์ต คีซอร์กองหน้าตัวเก่งวัย 25 ปีจากเชฟเวนส์เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาในระยะสั้น โดยในปีนี้บ๊อบบี้ชาลตันเป็นดาวซัลโวของทีมยิงไปทั้งหมด 29 ประตูทุกรายการ พาทีมจบอันดับ 2 ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เข้าสู่ฤดูกาล 1959-1960 แมนยูไนเต็ดก็ยังไม่ดีขึ้น ในฤดูกาลนี้เดนิส ไวโอลิตโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาซัลโวไปทั้งหมด 32 ประตูจากทุกรายการ เป็นดาวซัลโวของทีม และรวมไปถึงชาลตันที่ยิงไปอีก 18 ประตู แต่จนแล้วจนรอดทีมก็ทำได้เพียงจบอันดับ 7 เท่านั้น เข้าสู่ฤดูกาลปี 1960-1961 แมนยูไนเต็ดทนไม่ไหว ตัดสินใจดึงกองหลังชาวไอริช โนเอล คานเวลจากเวสต์แฮมเข้ามาอุดรูรั่วในฤดูกาลก่อน แต่แน่นอนว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้น ปีนี้แมนยูไนเต็ดจบเพียงอันดับ 7 เช่นเคย โดยในปีนี้บ๊อบบี้ชาลตันเป็นดาวซัลโวประจำทีม เขายิงไป 21 ประตู และถือว่าชาลตันอยู่ในช่วงที่ฟอร์มโดดเด่นมากหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรม เข้าสู่ฤดูกาลที่ 4 หลังเหตุการณ์ ปี 1961-1962 แมนยูไนเต็ดตัดสินใจดึงกองหน้าดาวยิงมาเพิ่ม เนื่องจากปีนี้สมาคมนักฟุตบอลอาชีพได้ทำการหารือกับ FA เพื่อขอเปลี่ยนแปลงกฎการซื้อขายและเพดานค่าเหนื่อยของนักเตะได้สำเร็จ โดยนักเตะสามารถมีค่าตัวที่ตายตัวในกรณีขอขึ้นบัญชีย้ายทีม รวมไปถึงสโมสรที่ต้องการจะขายนักเตะออกจากทีมจะต้องมีค่าตัวที่แน่นอน ซึ่งนอกจากนี้สโมสรสามารถทุ่มเงินซื้อตัวผู้เล่น และให้ค่าเหนื่อยแสนแพงเท่าไหร่ก็ได้ที่สามารถจ่ายไหว ซึ่งแตกต่างไปจากเดิมที่ก่อนหน้านี้ถูกกำหนดเอาไว้ว่าเพดานค่าเหนื่อยจะไม่เกิน 20 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น และเป็นเดวิดเฮิร์ตสุดยอดดาวยิงที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลย้ายมาด้วยค่าตัว 35,000 ปอนด์ โดยในปีแรกของเฮิร์ตเขายิงให้ยูไนเต็ดไป 17 ประตูทุกรายการ รวมถึงเป็นดาวซัลโวของทีมด้วย แต่ทว่าในฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดต้องพบกับความยากลำบาก โดยพวกเขาต้องแย่งหนีตกชั้นกับหลายทีม จนสามารถเอาตัวรอดมาได้ และจบอันดับที่ 15 จากทั้งหมด 17 ทีม โดยในปีนี้สิ่งที่น่าจดจำของพวกเขาอยู่ที่การทะลุเข้าไปถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายในฟุตบอลถ้วย FA คัพได้ โดยไปแพ้ให้กับสเปอร์ทีมจากลอนดอนไป 1-3 และอดเข้าชิงชนะเลิศไป ในฤดูกาลถัดมาฤดูกาล 1962-1963 พวกเขาต้องหาตัวแทนของไวโอเลตเข้ามา บัสบี้เล็งไปที่จิมมี่กรีฟกองหน้าดาวยิงจอมอัจฉริยะที่ต้องการย้ายจากเอซีมิลานกลับมาเล่นที่อังกฤษ แต่จิมมี่ดันเลือกย้ายไปที่สเปอร์แทน ทำให้บัสบี้จำเป็นต้องหากองหน้าพรสวรรค์คนใหม่ เขาเล็งไปที่เดนิสลอว์นักเตะหนุ่มพรสวรรค์สัญชาติสกอต ซึ่งก่อนหน้านี้บัสบี้เคยยื่นซื้อไปหลายครั้ง แต่กลับโดนปฏิเสธจากผู้จัดการทีมที่ชื่อว่าบิลแชงครี หลังจากแชงคลีย์ออกจากฮัตเตอร์ฟิลด์เขาต้องการให้ลอย้ายไปเล่นที่ลิเวอร์พูลด้วย แต่เนื่องจากลิเวอร์พูลมีเงินไม่พอทำให้กลายเป็นแมนซิตี้มาคว้าตัวเขาไป เดนิสลอเล่นให้ซิตี้ในช่วงปี 60 หลังจากนั้นเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้ยอดทีมจากอิตาลีขอซื้อตัวเขาด้วยราคา 100,000 ปอนด์ ลอเล่นให้โตริโน่ได้เพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้น แต่ด้วยอาการคิดถึงบ้าน ลอจึงมองหาทีมใหม่ในประเทศอังกฤษ และไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นแมตต์บัสบี้ที่รีบติดต่อขอดึงตัวลอเข้าสู่ทีม ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติของนักเตะบริติชอีกครั้ง อยู่ที่ 115,000 ปอนด์ ด้วยวัยเพียง 22 ปีเท่านั้น ฤดูกาล 1962-1963 เป็นปีแรกที่เขาลงเล่นให้ยูไนเต็ด เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด ด้วยการเป็นดาวซัลโวของทีม ยิงไปทั้งสิ้น 29 ประตูจากทุกรายการ โดยแซงหน้าเพื่อนร่วมทีมอย่างเดวิดเฮิร์ตที่ยิงไปได้ 21 ประตู โดยดาวยิงทั้งสองคนทำประตูให้แมนยูไนเต็ดเป็นกอบเป็นกำ ในช่วงตลาดฤดูหนาวในฤดูกาลเดียวกัน แมนยูไนเต็ดเพิ่มขุมกำลังด้วยการเซ็นสัญญานักเตะสกอตอีกคน ได้แก่แพท เคียรันกองกลางจอมขยันวัย 24 ปีจากเซลติก เพื่อมาเล่นเคียงข้างกับกองกลางตัวรับขาโหด ที่เป็นเด็กปั้นของยูไนเต็ดที่เพิ่งถูกผลักดันขึ้นมาจากชุดเยาวชนตั้งแต่ 3 ปีก่อนอย่างโนเบิร์ตสไตล์ซึ่งทั้งเคียรันและสไตล์ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ตำนานกองกลางของแมนยูไนเต็ดตลอดกาลที่เล่นเคียงข้างบ๊อบบี้ชาลตันและเดนิสลอถึงแม้ในปีนี้จะมีนักเตะฝีเท้าดีเพียงใด แต่ผลงานในลีกของแมนยูไนเต็ดกลับยังไม่ดี และต้องพยายามหนีรอดตกชั้นอีกครั้งด้วยการจบอันดับ 19 จากทั้งหมด 21 ทีม แต่พวกเขาก็สามารถทดแทนความผิดหวังได้โดยการคว้าแชมป์ฟุตบอล FA คัพมาครองได้สำเร็จ โดยทั้งลอและเฮิร์สช่วยกันยิงในนัดชิงชนะเลิศ ช่วยให้แมนยูไนเต็ดเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ 3-1 โดยนับเป็นถ้วยแรกหลังจากผ่านไป 6 ฤดูกาล ถือเป็นแชมป์ FA คัพสมัยที่ 3 ของสโมสรตั้งแต่ก่อตั้งมา เดนิสลอจึงได้รับสถาปนาให้เป็นฮีโร่คนใหม่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปอย่างไร้ข้อกังขา โดยแฟนบอลท้องถิ่นต่างให้ฉายาเขาว่า The King หรือราชาของ manchesterunited นั่นเอง หรือโดยเฉพาะในประเทศไทยให้ฉายาเขาว่าราชันสตัดเหินหาว นี่คือเรื่องราวของ Story 3 Minute แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ